ก็ สวัสดีนะครับวันนี้ อยู่กับเราช่อง Thailand ELEPHANT ฟังเมตตานะครับวันนี้เรามาแอบดูเด็กน้อย นอนหลับตอนกลางวัน หนูเมตตาของเราเองนะครับ ต้องเสียงเบาๆนะนางตื่นแล้วนางตื่นแล้ว มีเด็กแอบวันนี้มานอนกลางวันอยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านของ นิ่งหน่องนะครับ ซึ่งพี่นิ่งหน่องก็นู่น อยู่ข้างหลัง น้องเมตตา แอบมานอนอู้งานอยู่ตรงนี้นะครับ สงสัยนางได้ยินแล้ว เริ่มตื่นแล้วนี่ตื่นแล้วตื่นแล้ว นั่นไง เมตตา โอ้ยพี่มังมารบกวนหนูหนูนอนกลางวัน ดูหงุดหงิดหงุดหงิด ก็อากาศเย็นนะครับอยู่ใต้ต้นไผ่นะครับวันนี้ บรรยากาศต้นไผ่ครับต้นไผ่ อยู่ที่บ้านของพี่นิ่งหน่องนะฮะ อยู่ที่ทุ่งนา ลมเย็นนะครับเมตตาก็เลยแอบงีบไปสักงีบนึง วันนี้เดินเล่นมาเดินเล่นอยู่นี่นะพี่เต้พามาเล่นอยู่นี่เป็นประจำนะครับ ง่วง สงสัยง่วงจริงๆนะยืนหลับด้วยนี่ เมื่อคืนหนูนอนไม่อิ่มบ่เมื่อคืน เดี๋ยวพี่มังขอถ่ายคลิปแป๊บหนึ่ง จะให้นอนต่อ อยู่นี่สบายนะครับมีเพื่อนเยอะเมตตาชอบอยู่แถวๆนี้ครับ เวลามาบ้านพี่หน้องทุกทีเลยเมตตานี่ล่าเริงทุกทีเลยแต่วันนี้ง่วงนอนนะครับวันนี้ ตาหย่อนตายานหมดแล้ว พี่หน้องก็ยืนคุมเชิงอยู่ตรงนู้นนะ เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นยืนมองคนแปลกหน้าอยู่ นู่นตรงนู้น มีตรงนู้นอีกเชือกหนึ่งไม่ทราบว่าชื่ออะไรนะครับเชือกนั้น โอ้ อากาศเย็นๆอย่างนี้นอนสบายเลยนี่ เดี๋ยวสักพักพี่เทพก็น่าจะเข้ามานะครับตอนนี้แกไปตัดหญ้านะฮะ ผมก็เลยขับมาอัดวิดีโอก่อนนะครับ จะได้รีบๆลงคลิปนะครับจะได้มีคลิปลงให้พี่ๆทุกท่านได้ดูนะครับ ดู เจ้าถิ่นเขายืนคอมเมนต์ตาย อย่าเด้ออย่าเด้อเขาว่าเอ้ยอย่ามาไก่เด้อเขาว่า เจ้าถิ่นแบบแอปเบลมากนะครับ ลมเย็นๆยืนไปหลับไปนะเมตตา จะขี้ก็ขี้ไม่เสร็จ จะหลับก่อน หลับ ไปแล้วหลับด้วยขี้ยังคาตูดอยู่เลยนะครับนี่ สงสัยง่วงแรงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไม่รบกวนน้องแล้วนะครับเรา แค่นี้พอนะครับก็ จะให้น้องพักผ่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Thailand ELEPHANT พังเมตตาด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราให้น้องนอนแล้ว เดี๋ยวเราไปแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบาย